สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ GSR CH วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Luckypatcher นะครับ โอเค เข้าไปเลย เกมที่ผมจะทดลองวันนี้ก็คือเกม Subway ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กดอันนี้ อันที่สองนะกดเข้าไป มันมีกุญแจถังขยะแล้วก็กุญแจ หนังสือ แล้วก็ refresh แล้วก็กระเป๋าครับกุญแจอันที่สองครับ โอเค แล้วกดต่อไป เนี่ยเดี๋ยวต้องรอโหลดเสร็จก่อน มันจะมีหลอดยาวๆอีกนะครับ เดี๋ยวรอนะผมจะตัดต่อจนกว่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับหลอดนี้ครับ ผมขอตัดต่อสักพักนะครับ โอเค นี่ครับ มันเพิ่งโหลดเสร็จหลอดเมื่อกี้ <sighs> ผมรอโคตรนานครับ แต่ถ้าใครเน็ตดี เอ้ย เน็ตไม่เกี่ยวดิ ถ้าใครเครื่องดี สเปคดีๆนะครับ โอเคครับ มันก็จะโหลดไวขึ้นนะครับ ขอเงียบสักครู่นะครับ ผมต้องใช้สมาธิในการดู และการรับชม โอเคครับ มันจะขึ้น2อันนี้นะครับ ก็กดคำว่านะครับรัก ห้ามกดคำว่าโอเคนะ มันต้องกดลัน ลันกดเข้าไปลัน แล้วมันจะขึ้นเป็นตัวเกม Subway นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าโกงเกมอะไรได้บ้างครับ แต่ที่เล่นก็ มีเกม Subway นี่แหละครับ แล้วก็เกม อื่นๆที่ไม่ใช่เกมออนไลน์ครับ โอเค แล้วก็มีอีกโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาครั้งหน้าครับ SB Game Hack นะครับ นี่เลยมาถึงก็ต้องไป ที่ปั๊มเงินนะครับ กดเงินที่ต้องการ สมมุติเนี่ย คุณจะเอาอันเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าทำไงถึงจะกดได้ คุณก็ลองมากดอันนี้ไง อันนี้ผมยังไม่ได้ทดลอง ก็ต้องกดอันนี้ครับ กดอัน2แล้วก็3แล้วก็กด yes แล้วกด มันกดได้เฉพาะที่คุณกดไอ้2อันแล้วก็เย็นนะครับ กุญแจก็เหมือนกันครับ กุญแจเหมือนกัน นี่ครับ เฮ้ย ออกเลย แค่นั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ครับ